สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะพาคุณพ่อไปขับมอเตอร์ไซค์เล่นในป่านะคะทุกคน
So wholesome.
And maybe you guys can sit in this rock up here.
Yeah, and eat food.
So when you dig and then you break the car.
ใครอยากว่ายน้ำบ้าง น้ำใสมาก
Mom?
<laughs> น้ำใสมากพ่อ
Mom does.
Downy, downy.
Bum, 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 bum.
So what are you guys gonna do? You guys gonna set up
Yeah,
somewhere?
put the rug and then
Yeah, and then we're gonna eat food.
Yeah, food now.
everything กินอาหารทุกอย่างไม่เหลือให้ เธอ
And then me and Mom are gonna race.
<laughs>
Is this like a really popular spot?
Yeah. There's not much else around here.
Mum, Dad, with me. Aww, so cute. Oh, his whole gear is white. Oh, he got matching set.
You matchy.
น่ารักจัง Cuteness overload.
Oh, I can't follow you helmet.
Come in.
Oh, Leland, Head Park.
Oh, uh-oh. Hey, where are your little goggles?
บ๊ายบาย
Bye bye.
Bye bye.
พอไปแล้วพี่อยากทำอะไรคะ
Food. <laughs>
<laughs> เอาผ้าไปปูที่นั่นไปตรงหิน
Okay. Imagine we forgot the food.
ตรงนี้พี่นี่ตรงนี้แหละ กินขนมกัน หิวพี่
Yeah. Yeah.
หิวตลอดไหม
Ah, yeah.
<laughs>
<laughs>
โอเคอะไรคะเลือกไป
Wow.
โอ้มีซาลามิด้วยว้าว
Wow. So first we have salami.
แม่กินอันนี้
Then we have chili flavored chips.
แม่ก็จะกินมีนัทบาร์ค่ะ อร่อย
Thai chili and lime flavored chips.
โอ้ไทย
Extra crunch.
ว้าว อันนี้เป็น Thai chili lime ค่ะ แบบรสชาติพริกมะนาวค่ะ
Let's just open everything. <laughs> Do you like salami? Oh. Look, my ankle's still swollen.
อืม อันนี้ไหม
Oh yeah.
หมอน
Top,
นี่
top. This is more comfortable.
นอนได้เกือบนอนหลับอากาศดี
Yeah. In the sun,
อืม
it's so nice. Look, Mom, some cars go down this.
อืม น่าจะเสีย ข้างล่างรถมันชน
Yeah, what?
มีที่เดินเล่น เป็น fire trail
Where else does it lead to?
ไม่แน่ใจ
We have so many valleys.
อืม เย้คุณพ่อ เป็นไงบ้างคะ
ดีครับ
สนุกไหมคะ
สนุกมาก
<laughs> พี่กินอาหารเธอหมดแล้วพ่อ
กิบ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  คนพ่อน้อย
Do you want salami or chips?
Ooh. Salams.
<laughs>
ไม่เป็นไร chips มัน chips โอเคค่ะ มันง่ายกว่า
โอ้ยมันยากนะก็ถอดหมวกกันน็อกก่อนเถอะคุณ เราจะไปเดินเล่นกับพี่ ถ้าเธอกลับมาไม่เห็นเราแปลว่าเราไปทางนั้น
Okay.
เธอขับไปตามเราได้ ถ้าไม่เห็นเราตรงนี้ แต่เราไม่ไปไกลหรอกแค่เดินนิดเดียว โอเค
Okay.
วันนี้คุณพ่อจะไม่ขับเร็วนะคะ เพราะว่าเครื่องยังใหม่อยู่ค่ะ ในคู่มือเขาบอกว่าให้ขับแบบนี้ประมาณชั่วโมงหนึ่งค่ะ แล้วก็เปลี่ยนน้ำมันเครื่อง แล้วก็ขับแบบนี้นะคะ อีกชั่วโมงแล้วก็เปลี่ยนน้ำมันเครื่องค่ะ จากนั้นคุณพ่อก็ขับเร็วได้ค่ะ เดินเล่นนิดหน่อยค่ะทุกคน ระหว่างรอคุณพ่อ เงียบมากเลยเนาะ ตอนเนี้ย ไปไม่ได้ไกล แค่เดินไปได้ ดังนั้นห้ามรถเข้า มาลุ้นกันค่ะว่าเราจะเจอจิงโจ้กันหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะคะ แต่ไม่ได้ยินเสียงเราเดินมันก็หนีไปแล้วล่ะค่ะ ไม่ค่อยออกมาให้เราเห็นเท่าไหร่ ก็ไม่มีอะไรค่ะ ตรงนั้นจะเป็น campground ค่ะ ไปอีกกี่กิโลนะพี่เขาบอกว่า
Like, see?
ประมาณ 6 กิโลค่ะ ไปทางนั้นนะคะ จะเป็นที่ให้แคมป์ แต่ว่าเราคงไม่เดินไปถึง 6 กิโลหรอกค่ะทุกคน <laughs> ที่ถ้าเธอเดินมาคนเดียวที่นี่เธอกล้าเดินมาไหมคะ
No. I feel like it's too peaceful.
ใช่ไหมมันเงียบเกินไป มันรู้สึกไม่ปลอดภัยค่ะทุกคนมันรู้แบบ ไม่เหมือนสัตว์เนาะสัตว์ถ้ามันเงียบมากมันจะรู้สึกปลอดภัย แต่ว่า
<laughs> Bless you.
แดด
<laughs> Bless
ใครเป็นเหมือนคุณแม่บ้างคะเวลาแดดส่องมาตรงหน้าอย่างเงี้ยค่ะ มันจะจามทุกทีเลยค่ะ ความเงียบสงัดเกินไปสำหรับคนมันอันนี้เนาะพี่เนาะมันเงียบเกินไปมันดูน่ากลัว มันดูแบบไม่น่าไว้ใจค่ะ คือถ้าเราได้ยินเสียงอะไรเราน่าจะตกใจใช่ไหมพี่ ถ้ามันเงียบ
Yeah.
คิดว่าน่าจะเป็นคุณพ่อค่ะ ได้ยินเสียง แล้วก็กลับมาที่เดิมค่ะทุกคน <laughs> มานั่งรอคุณพ่อตรงนี้นะคะ มันอากาศสบายมากเลยค่ะ แล้วก็พี่ลี่น่าจะนอนหลับเร็วนี้ค่ะ
Sleep time.
<laughs> อากาศสบายค่ะ แล้วก็ปู แล้วเวลามองแดดนะคะ ทุกคนมันรู้สึกแบบง่วงมากเลยค่ะ มองแดดมันแบบแยงตา เวลาแดดมันแยงตานะคะ มันแบบว่าทำให้แบบรีแลกซ์มากเลยค่ะ
Yay.
Many heart.
Yay.
นอนได้ นอนได้คุณพ่อกินไปอาหารเธอกินอะไรคะ
Hmm. Yeah, like that there,
นี่
man.
นี่ดื่มเครื่อง ดื่มได้ป่ะ
There's more.
Oh, yay.
แต่ว่ามันไม่แน่ใจว่ามันจะ
The bird. <laughs>
But it's okay, you're outside now.
โอเคไหมเธอนั่ง comfortable ไหมเธออยากเก็บมา
Clink, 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 clink.
ไหมมัน comfortable ไหมนั่งแบบนั้น
Okay. Same cam.
Oh, little thing.
I just went down the easy trails because I didn't want to
Too much on the first time.
go too much.
ไปเรื่อยๆก่อน
Mm.
Slums?
เรือหนึ่งชิ้น
There's actually three.
ใครกินหมดใครกินหมด
There's actually three.
ใครกินหมด
Can you stop? You said I could.
ทุกคนรู้ ก็กินได้ไม่ได้ว่าอะไรค่ะ
Oh, no, no.
มันเงียบ
Mm.
Peaceful.
<laughs>
กินน้ำเถอะไปแค่สดชื่นสดชื่นพ่อ
Mm-hmm.
สลาม
Salami.
Alarms.
Look, it looks just like his face. Go here, circle. Go circle.
Salami cam. <laughs> Mm. My beautiful girl.
โอ้ย
If it touches your camera, it's gonna stay oily.
จริงเหรอ
I don't know. I think.
ความสุขค่ะ
<laughs>